จานเจยอดตกไอ้ก๊อฟขอโกหกมึงอ่ะ ผมไม่มาหรอก ก็มาดิวะไอ้เก่า เฮ้ย ไอ้หยอย ไอ้หยอยหมอชิดอยู่กู
อย่าลากเข้ามานะ แย่ละ
ไม่ได้ลากเข้าไปไม่ได้ลากเข้าไปมันเอากูแน่มันเอากูแน่มันเอากูแน่กูไปไม่ได้ว่ะ มันเอากูแน่ไอ้เก๋าไอ้เก๋าเซนนรกนะเซนนรกนะเซนนรกนะ
ชี้ไปก่อนเดี๋ยวชี้ไปก่อน
กูฉีกมาแล้วกูฉีกมาไกลเลยกูฉีกมาไกลเลย ไอ้เก๋าปังยี่ไอ้เก๋าปังยี่
โอเคครับเออเดี๋ยวผมปั่นตรงกลางให้นะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เก๋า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  อยู่กูอยู่กู ไอ้เก๋าอังยี่ไอ้เก๋าอังยี่อยู่กู เฮ้ยเก๋าไอ้เก๋าอังยี่เก๋าอังยี่อยู่กูอยู่กู
คีย์บอร์ด mechanical ไม่พัง
เฮ้ยกันตันเว้ยกันตันเว้ยกันตันเว้ยโอ้ยกันตันเว้ย
โอ้โหเปไม้โอ้โหไปไม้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 
มันเซ็ตนรกนะเว้ยรีบปั่นนะเว้ยมันเซ็ตนรกนะมึง
ได้เลยครับพี่ชายผมปั่นอยู่
ได้เลยน้องชาย
ตรงนี้ไม่มีไม้ด้วยถ้ามันมาเจอกูนะ
ถ้ามันมาเจอกูนะกูบอกเลยว่ากูแตก อยู่กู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  ไอ้เก่าไอ้เก่าปังยี่ไอ้เก่าปังยี่ไอ้เก่าปังยี่อยู่กู เฮ้ย
ประเทศไทยต้องโตชนะตั้งนานแล้ว
รอบนี้รอบนี้ผมผมผมต้องเปทิ้งแล้วทุกคน ไม่ได้ครับไม้แตก ต้องหาจังหวะเล่นเข้าบงเข้าบ้านอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ใครล้มนี่ยาวๆเลยใช่ครับใครล้มนี่ยาวๆเลยนะ
ไม้นี้ไม้แตกแล้วครับแผ่นนี้ไม้แตกแล้ว ไม้แตกแล้วไม้แตกแล้ว ไม้แตกแล้วมาถึงนี้ไม้แตกแล้วไม่เป็นไรครับเราไปโดดนี่ก่อนยอมโดนมันทีหนึ่งไม่เป็นไร เก็บไม้ไปเล่นก่อน
เกมกระบี่ผีเสื้อดาวตกสนุกไหมไม่เคยเล่นเคยเล่นแต่ดาวอากาศ
กระบี่ผีเสื้อดาวตกกระบี่ผีเสื้อดาวตก
ออนเคเซอร์เกมดีจริงไหม เกมดีที่สุดแล้วเกมนั้น
กระบี่ผีเสื้อดาวตกอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแย่แล้ว
โอ้โห ถ้าล้มก็ไม่ต้องลงจากเสา
อ้าว เรียบร้อยหย่อยเอ้ย ไอ้เก่าเอ้ยตีค้อนตีเกลือ ค้อนตีกูค้อนตีกูไม้บ้านฟ้าไปแล้วนะ ไม้บ้านฟ้าไปแล้วนะ
พี่รู้นัวไอทางที่เป็นหลุมด่านไซเลนฮิลมันสามารถขึ้นได้
กูรับมันรถเหลืองกูรับมันรถเหลือง
อะไรวะ พี่รู้อย่างไอทางที่เป็นหลุม
ไอ้ทางที่เป็นหลุมแซบนัวหมูกระทะอ่ะมึงไม่รู้จักเหรอวะกอฟ
โอ้ โหจูได้แล้วพูดเยอะว่ะโซโหเนี่ยหมดสมาธิเลย
ไม่กูรู้กูรู้ว่ามันว่ามันไม้แตกใส่กูไง ก็ไรนิดนึง โอ้ยกูแตกไอ้เหี้ย
ผี ไม่แตกไม่แตกกดตายากไปกดตายาก
ตายยากแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าจูหย่อยไม่ได้จะเป็นจูผีพายในตอนแข่งได้ยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเก๋าไอ้สัตว์ตีอะไร มึงก็เกินไปเกินเบอร์เกินเบอร์ เกินเบอร์ตองช่วยกูด้วย
พี่เอกกูมีตันโต้พี่เอกกูมีตันโต้
ไหนไหน
พูดเมื่อกี้แหละ
ช่วยกู
ในในเมมเมื่อกี้
ช่วยกูโอ
พี่เอกคานมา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 
้ยสัตว์ ไอ้ก๊อฟ
โอ้ มันรู้ไอ้โอ้เออกูจะช่วยพี่กู
โอ้เครื่องนี้จะเสร็จแล้วทุกคนเก้าเก้าแล้วเนี่ย
โอ้มึงมารู้ได้ยังไงเนี่ยไอ้เปรตเอ้ย
มาปะ
มันไปมันไม่ไปมันไปหานายก๊อฟ
ไปเฝ้าพี่เอกแปลกูยังไม่ได้จุกนะกูบอกเลย สวย นั่นเอาอ่ะไม่เอากู
ไอ้ไอ้
<laughs> มันไม่เอากู
ไอ้เบนเดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวก่อนเบนเดี๋ยวก่อนนะเบนมาเบนเบนมาไหม
ไอเนี้ยมึงช่วยกูดิ
ก่อนไม่ได้แป๊บนึง รอให้มันเห็นคนก่อนเห็นคนแล้ว
เฮ้ยมันมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันมันเห็นทางนู้นแล้ว
เอ้าดูมันไม่เฝ้าด้วยโอ้โหของจริง
สวยมากน้องรักน้องน้องเบนของพี่ ไอ้เปิดประตูแล้วประตู
มาหาพี่
เปิดประตูให้
อยู่ไหน
ยังไม่ได้เปิดเลยคิดก็มาช่วยเนี่ย
เออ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 กูรู้แล้วแล้วรถเหลืองรถเหลืองรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยังเห็นยังตรงประตูตรงเออ
เห็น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 
เปิดอยู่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 
กูมีลุกกูมีลุกกูมีลุกไม่เป็นไร
มันมาปะ
ไม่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 
มันยืนมองกูนั่นนั่นยักหน้า
ยืนยัน เฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้ว
แทงหลังแทงหลัง
เสร็จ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 
ไปไปไปเปิดเปิด
ยักหน้า
มาเดี๋ยวว่าไอ้เซนนรกไอ้เก๋าของมึงอ่ะ
แสบตาเปล่าวะ
มึงรู้หรือเปล่าวะว่ากูจุกมึงหกเครื่องอะเกมเนี้ย
เอาเพื่อนหอมไม่ได้ปะน่ะ
ได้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 
<laughs>
ลูกศิษย์จานเจป่าวะคนเนี้ย
ไอ้สัส
ติดจานเจ
ลูกศิษย์จานเจ
ไอ้เก๋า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  เดี๋ยวขายเนี่ยก่อน ว่าใจก็ไม่อยากได้แล้วนะ อยากขายแล้วเนี่ยแล้วมาเล่นในดีนี้หลักๆเลย ไม่มีสลุน
เฮ้ย
ให้มันมาหากูดิกูไม่ไหวแล้ว
เกิน
แต่เขามีตะเกียง
มันคิดว่ามันจะได้แขวนเหรอถามจริง
โอ้มึงก็ตายกูสักกี่รอบ
เอา ไอ้เหี้ยมาเครื่องนี้เอามาข้างหลังกูก็หาไม่เจอไอ้สัตว์เอ้ยตัวตีฟรีเลยแย่แล้วว่ะ ใจเย็น
ตายยาก
ไม่มีอะตายยาก
วันนี้กูต่อให้เขาแฝดสองเฟสถามไอ้ก๊อฟดิเนิร์ดอ่ะ พอเฟสสามเป็นไงก๊อฟมึงเล่าให้เบนฟังดิ
ก็ตายเหมือนเดิม
ยังยังยังก่อนน้อง
จะพูดทำไมวะ
<laughs> กูโดนต้อนปะไอ้ควาย แหมกูโดนต้อน
การสื่อที่ฆ่าปีศาจหัวหอมหรือเปล่าใช่ แต่การสื่อโอให้ทายว่าฆ่าอะไร
มันมีนี่นะเว้ยไอ้ที่มันบิงผ่านตัวแล้วมันจะกรีดอะ
ทำเครื่องระเบิดแล้วมึงก็นั่งปั่นต่อเถอะไม่ต้องมาย่อ
มึงรู้ได้ไงใครบอก เพื่อนเหรอ โอ้โหกูแสดงแสดงว่าเพื่อนแม่งระเบิดพร้อมกูเลยเฮียก๊อฟถึงพูดแบบนี้
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยคนนี้ปิงโคตรดีกูบอกเลยคนไทยแน่นอน
เหมือนด่างกุหลาบอะ เนื้อคนนั้นอะปิงดีชิบหาย
โอ้โหบิงติดไอ้เหี้ย ไม่มีไม่มีแอนิเมชันตีด้วยนะ
เอ้า แล้วทำไมเฮียเบนลุกขึ้นมาวะเมื่อกี้
ช็อตนี้
ลูกพ่อกรีดไงกรีดแบบเหมือนโดนโดนด็อกเตอร์อะ
ล้มแล้วร้องเหรอ
มันไหวปะวะตัวเนี้ยสเต็ปมันยังไงวะ โอ้มันเดินยับเลยถามจริง
แล้วเจ็บมันขึ้นลงอ่ะแล้วก็ไปบิงทางซ้าย
สีพายไม่ควรใส่ดูดไปแล้วใส่ใส่อะไรดีครับ
อาณาหัวหมูนะแล้วก็ตะเกียงจะเล่นเขาจะเล่นเซตทรมานอุ้ยกดผิดไอ้เหี้ย
ตะเกียง
สีพายไม่ใส่ดูดแล้วใส่อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้โหปิงดีจัดดีมากบังหัวหมู
กูบอกไปแล้วว่าหัวหมู โอ้ยฮิวนานจัดเลยวะ นี่ขนาดฮิวสองอะเนี่ย
ใส่ใจ
ต้องรีบปั่นแล้ววะ
อย่างงาน ปั่นเลยน้องๆเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ปัดไปครับน้องๆที่น่ารักทุกคน
น้องๆที่น่ารักทุกคน
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ล้ม เขาคิดยังไงไปแรกคนที่อ่อนที่สุดในปาร์ตี้นรกวะ
เฮ้ยมึงพูดแบบนี้ไอ้เหี้ยไม่ให้เกียรติแชมป์โปรลีกของกูเลย ไม่เคยให้เกียรติอะไรกูเลย เฮ้ยเอ้ย
ก็คือค่าสัตว์ประหลาดเหมือนกันค่าเทพค่าเทพ แต่จบโง่ไปหน่อยนะ
ยังยังยัง
มันสู้อะไรได้หมดสู้หุ่นยนต์
แล้วมันจะคุ้มมะอย่างนี้มันจะคุ้มมะ
สู้อะไรได้หมดแต่มาแพ้ปืนโง่
ต้องมาทนเจ็บช้ำเพราะเธอ ลองคิดดูแล้วมันจะคุ้มมะ
ๆเดดบายจะไม่ขายได้ไหมเข้าแล้วเหรอ ใครบอก
ตัดตกใจเลยเหี้ย
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจพี่มาแล้วน้องๆ
แต่มันไล่พี่เอกแขวนมันไม่ได้ตะเกียงนี่
ในเมื่อพี่จุกน้องๆต้องปั่นไฟสบายใจบ้าน้องๆ นี่แหละ
ไม่ไม่ได้แขวนตะเกียงไม่ได้ใช้ไอ้สัตว์
ถึงเวลาพี่เอาจริงอุ้ยเหี้ย ยัง เกือบแต อาโมเดโมเอ็กซ์ อาโมเดโมเอ็กซ์อาโมเดโมเอ็กซ์
การเจครบยอดแล้ว
ว้า ว
เครื่องจะเสร็จแล้วมันไล่
มาร์ตี้มาร์ตี้มามาร์ตี้มาร์ตี้มาดูพี่จุกมามาร์ตี้ไม่ต้องปั่นมามาดูพี่มาเดี๋ยวพี่จะต่อสเต็ป
มันไล่ ปั่นช้าจัดใช่อะมีตะเกียงไง ตะเกียงกับทานา
ใช่ปั่นโคตรช้าเลย
โอ้โห
ปั่นโคตรช้าเลย
มันปั่นช้าอยู่แล้วตะเกียงทานา
เป็นคนเหล็กคนไทยอีสาน โอ้โหเยี่ยปิงดีจ้า
ใช่ปะ
หูสุดๆ
คือแม่งไฟแดงติดหลังแต่แม่งตีไม่โดนอ่ะ
ใช่แล้ว
กูก็ไม่รู้ว่ามันปิงดีหรือว่ามันตีไม่โดนเอง
เป็นยังไงเป็นยังไง
กว่ากูจะปั่นเสร็จแม่งเอ้ย
เฮ้ยน้องเปิดตัวให้พี่เลย มาร์ตี้กว่าเพื่อนมาหามึงข้างหลัง ไอ้เจ๊เปิดกล่องไอ้เบ๊เปิดตัวไหนอะ
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
เก่งจังเลยพี่กู กูไม่ไหวแล้วกูจะไปกดฆาตกรดักแล้ว
อ้าวพูดอย่างนี้มึงคิวโยเฟนป่ะไอ้แม่กับกูป่ะ
กูออกแล้ว กูออกเลยกูออกแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs>
เจอกันระหว่างฝึกนี่แหละ
ทำมาเป็น ได้ดิมาดิวะ
แล้วเจอกันนะคุณเอก
ได้เลยคุณมาก๊อฟ กูทักจานเจก่อน ขอให้จานเจบอกไอ้ก๊อฟคิวโยเฟนนี่กูอยากเจอชิบหายเลยไอ้เนิร์ดมาร์ตี้เนี่ย
แล้วเจอกันนะคุณเอกมาไม่เคยกลัวผมกดผีแล้วมา
ได้ มาดิกูก็ไม่เคยกลัวมึงเหมือนกันนั่นแหละ
มันจะเจอกันได้ยังไงวะกูงง อ้าวเยี่ยไม่ใช่คนไทยด้วย
ไม่ใช่คนไทยด้วยเฮียแต่ปิงแบบตีแบบติดหลังแล้วไม่โดน ไอ้เฮียก๊อฟไปเข้า Home Sweet Home ไอ้เฮียก๊อฟไปเข้า
หรือว่ามันตีไม่โดนเองวะ
Home Sweet Home
<laughs>
เฮีย